สวัสดีค่ะ เราก็อยู่กันที่ช่องชาญยนต์ 2005 Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพาลูกเพจของเรานะคะ มาพบกับรถที่เปิดตัวนะคะในงาน Dealer Meeting นะคะ รุ่นแรกนะคะ บอกเลยว่าเป็นลายน่ารักมากๆนะคะ ใครที่เป็น แฟนคลับนะของมินเนี่ยนอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าต้องมาพบกับรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ Scoopy นะคะ Minion Limited Edition นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่ามาพร้อมกับลวดลายสติกเกอร์ที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับมินเนี่ยนไม่ควรพลาดนะคะ อีกทั้งนะคะยังมาพร้อมกับหมวกกันน็อกลาย limited เป็นของมินเนี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครแบบนึกถึงนะคะว่าเอ๊ะมันจะคู่กันยังไงให้นึกถึง Scoopy สนุปปี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ Limited Edition ของ Minion นะคะ ก็จะมีหมวกกันน็อกคู่ใจ โดยรถรุ่นนี้นะคะเป็น Scoopy รุ่น Prestige นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าราคาเปิดตัวนะคะ เพียงแค่ 55,500 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ หรือลูกเพจ ช่อง YouTube ของเรานะคะ ตอนนี้ชมอยู่เป็นสาวกของมินเนี่ยนอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครอยากทราบนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างผ่อนยังไงดาวน์ยังไงราคาสดยังไงนะคะ บอกเลยนะคะว่าอย่าลืมติดตามนะคะที่ แฟนเพจชาญยนต์นะคะ ทุกสาขาเลยและที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่องชาญยนต์ 2005 Channel นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นต่อไปเราจะพาไปชมรุ่นไหนนะคะ ติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ